ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กับหมอยาคนนี้คนดีคนเดิมนะครับผมคนที่หล่อเหลาเอาการเย้ยไปนู่นละวันนี้เราก็กลับมาต่อกับPotion Craft นะครับผม part ที่2แล้วนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีลูกค้า อ้าวไม่ใช่ลูกค้านี่หว่าสวัสดีเพื่อนร่วมอาชีพธุรกิจรุ่งเรืองดีไหม ก็ดีนะท่านก็มีร้านเหมือนกันเหรอเปล่าเขาไม่มีร้านหรอกอ้าว ข้ามีห้องปฏิบัติการอยู่อีกเมืองหนึ่งข้าทำการทดลองเล่นแร่แปรธาตุมากมายที่นั่นข้าทำวิจัยเพื่อหารายได้บ้างแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะงั้นท่านกับข้าเนี่ยก็ไม่ใช่คู่แข่งกันตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำ อีกไม่นานสกาเลยนะไม่ใช่อีกไม่นานข้าจะมีอุปกรณ์แปรธาตุ สุดพิเศษที่ท่านจะต้องสนใจอย่างแน่นอนโอ้ยจริงเหรอครับ ต่อไปครับขอดูสินค้าหน่อย อุ้ยอะไรอะกระดาษมนตา ราคาเพียง200 โอ้โหใบละ200ตังค์ไม่มีอะดิแต่เดี๋ยวซื้อ รอบหน้าแล้วกันนะสวัสดีอย่างที่ทราบกันว่าเบียร์ดีควรสัมผัสลิ้มรสเมื่อเย็นเฉียบ อ่าน แต่มันยากเหลือเกินที่จะรักษาความเย็นไว้ในฤดูร้อนหรือในแคว้นทางใต้ข้าอยากจะปรุงเบียร์ที่เย็นอยู่ตลอดเวลาท่านมีน้ำยาที่จะช่วยข้าได้ไหมอะน้ำยาที่เย็นอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นหรือ ข้าว่าข้ามีนะอุ้ยแต่ขอเก็บสมุนไพรก่อน เหมือนข้าจะสร้างยาน้ำแข็งมาแล้วใน part ที่แล้วไม่แน่ใจว่าข้าได้จดสูตรไว้หรือเปล่า ข้าได้จดสูตรไว้หรือเปล่าไม่มี ข้าไม่ได้จดสูตรไว้ข้าต้องขออภัยด้วยประมาณเนี้ย17เหรียญ สวัสดีข้าอยากได้ยาพิษเพิ่มอีก เดี๋ยวนะ คงคิดว่าไม่ต้องให้ย้ำเรื่องข้อตกลงระหว่างเรานะเดี๋ยวก่อน โอ้เองนี่ใช้ยาพิษเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรียบร้อย14เหรียญ สวัสดีท่านนักปรุงยาข้าต้องการเห็ดพิษชนิดหนึ่งสำหรับทำพิธีกรรมบางอย่างปกติมันน่าจะงอกแล้วในช่วงนี้แต่มันไม่ขึ้นมาเสียทีข้าต้องการมันเดี๋ยวนี้เลย เลยหวังว่าการเติบโตของมัน คืออยากจะให้เราสร้างยาเร่งการเติบโตนะครับแต่ขอทวดด้วยนะมันไม่มีอะเดเอาน้ำยาอะไรให้ดีอะ เอามานาไปใช้มันเผื่อมันจะมีพลังเวท <laughs> ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เนาะ ข้าว่า ข้าไม่มีว่ะข้าขอทวดจริงๆนะ สวัสดีวันนี้ข้าจะไปรับมือกับพวกอันธพาล ข้าอยากได้น้ำยาที่ไม่เพียงแต่จะทำให้ดาบข้าคมกริบ แต่ยังต้องอาบด้วยพลังเวทเต็มเปี่ยมเวทแบบไหนน่ะเหรอเอาเป็นว่าข้าเชื่อมือท่านกันแล้วกัน สายฟ้าดิวะ คมกริบเลยเนี่ย ต่อรองหน่อยแล้วกัน ข้าว่าน้ำยาของข้าเนี่ยดูดีสุดๆเลย มันจะทำให้ท่านแบบเป็นอันธพาลไม่ใช่เป็น อัศวินที่เก่งที่สุดในปัตตภี จงบอกข้าเถิดใครงามเลิศไม่ใช่นะสโนไวท์ไปเลย ข้ารักการระเบิดตุมตามโอ้โหมาแล้ว โอ้ศิลปะมันคืองาน ถุย มันคืองานศิลปะอย่างแท้จริงนะครับระเบิดเนี่ยเมื่อวานนี้ข้าต้องลุยฝนกระหน่ำและตอนนี้ก็ระเบิดของข้าใช้การไม่ได้เลยข้าคงตายแน่ถ้าวันนี้ไม่ได้ระเบิดอะไรสักอย่างเดี๋ยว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  อย่าระเบิดร้านกูก็พอ จัดไปเลย ต่อรองเลยครับ ยังได้ว่าไม่ต่อไม่ได้ของเขา ของขายของซื้อของขายบ้านข้าอยู่ฝั่งของแม่น้ำแต่ว่าหมู่บ้านที่เหลืออยู่ อีกฝั่งเวลานี้เวลาจะเข้าเมืองข้าต้องเดินข้ามสะพานไปไกลข้าเบื่อแล้วข้าอยากจะแช่แข็งแม่น้ำ <laughs> มึงคิดอย่างนี้เหรอข้าจะได้เดินข้ามแม่น้ำอีกไปง่ายๆข้าว่ามันจะได้ผลไหมข้าก็ไม่รู้มันจะได้ผลไหมเจ้าต้องลองแล้วล่ะเพราะข้าอยากขาย16เหรียญก็ยังดีวะอ่ะ สวัสดีท่านนักปรุงยาข้าเป็นผู้รักษาและข้าอยากได้น้ำยามาพื้นพลังเวทมนต์ซะหน่อยโอ้พอดีข้ามีอยู่พอดีเลยครับ ข้ามีพอดีเลย แต่ข้าเนี่ยต้องขายท่านแพงๆหน่อยนะ เพราะท่านก็รักษาได้เหมือนกันไง ท่านเป็นผู้รักษาข้าก็เป็นผู้ให้ยากับผู้รักษาอีกที จัดไปทำไมเพื่อนบ้านของข้าถึงมีผลผลิตอุดมสมบูรณ์และแม่วัวตัวอ้วนในขณะที่ข้าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่ต้องเอ่ยถึงสัตว์เลี้ยงของข้าที่ตายกันหมดแล้วเมื่อสิ้นฤดูหนาวอีกมันยุติธรรมเหรอไม่เลยท่านคงมีน้ำยาไฟอยู่ใช่ไหมข้าอยากจะได้สักขวดมาส่งเพลิงแห่งความยุติธรรมไปให้เพื่อนบ้านคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้ข้าส่งเคาะเพลิงแห่งความยุติธรรมไปให้ท่านเอง เฮ้ยแต่เรามีน้ำยาไฟปะวะมีนี่ไงขวามือ ซ้ายมือนี่หว่าพูดผิด ไปครับ จัดไปเราส่งเพลิงแห่งความยุติธรรมนะ กูจะโดนข้อหาสมรู้เรื่องคิดหรือเปล่าวะเนี่ยชิบหายแล้วตอนนี้เราช็อตด้วยไงประเด็น เอาไปเลย ต่อรองหน่อยดิโอ้โห อันนี้มันจะต้องต่อรองยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต่อรองดีๆเรียบร้อย20เหรียญ จัดไป ข้าละนายกับเพื่อนทหารในค่ายซะจริงพอดับไฟลงพวกเขาก็ต่างกลกันสนั่นเหมือนทั้งฝูงเหมือนหมูทั้งฝูงเดี๋ยวมึงอีกแล้วเหรอ ข้าจำได้ว่า หลับสนิทเป็นครั้งสุดท้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ท่านมีน้ำยาให้ทำให้หลับลงบ้างไหม อ๋อคือรอบที่แล้วโดนฟาดกระบาลมามึนนอนไม่หลับใช่ไหมครับงั้นเอานี้ไป พอดีข้ามีพอดีเนี่ย ข้าได้ปรุงเอาไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา น้ำยาเน่าหมดแล้วป่ะเนี่ย ต่อรองน้ำยาต้องแพงครับ ของมันดีอ่ะมันก็ต้องแพงหน่อยอ่ะ แลกกับการได้นอนนะเพื่อนที่ดินของข้ามีบ่อน้ำอยู่แห่งหนึ่งข้าได้ยินเสียงน่ากลัวดังมาจากข้างใต้เพื่อนบ้านกับข้าก็ต่างได้ยินทั้งคู่และเราก็เชื่อว่าจะมีสัตว์ประหลาดพยายามปีนขึ้นมาเป็นแน่ข้าเลยตัดสินใจโยนระเบิดลงไปเพื่อฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นและทำลายบ่อน้ำเสียเผื่อว่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่างอีก คือมึงจะซื้อน้ำยาอะไรเนี่ย <laughs> มึงมาเล่ากูอีกแล้วเหรอเล่าให้กูฟังอีกแล้วเหรอ โยนระเบิดเพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดนั่นและทำลายบ่อน้ำเสีย ก็คืออยากได้น้ำยาระเบิด คือมึงตัดสินใจโยนระเบิดแล้วไง ใช่ไหม ตัดสินใจโยนระเบิดลงไปคือมึงโยนไปแล้ว แล้วมึงมาทำไม คืออะไรอ่ะ <laughs> คือมึงยาน้ำยาระเบิดอีกอันเหรอหรือไง ลองดิโอ้ย62 เหรียญ อย่างรวยอ่ะ อุ้ย สวัสดีท่านนักปรุงยา ช่วยข้าเติมคลังน้ำยาของข้าหน่อยเถิด ข้ามีติดตัวอยู่บ้างแล้วแต่การล่าอสุรกายมันหนักหนากว่าที่คาดข้าเลยต้องยืมแม่งทุกขวดเลยข้าอยากได้น้ำยาช่วงที่เร่งการสมานแผลและถ้าไม่เป็นพิษก็จะยิ่งดี <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย The Witcher มา เดี๋ยว ท่านเป็นพรานหรือใช่แล้วแต่ไม่ใช่ล่าสัตว์ธรรมดาดอกข้าล่าอสุรกายอย่างพวกโทรออกผีกูลหลายชนิดบางทีก็ฮาปี้ โดยทั่วไปข้าจัดการสัตว์เวทมนต์แล้วก็ทั้งหมดนั่นแหละได้ราคาดีนะท่าน เย็ดเค potion ขั้น2 17 บาทไม่ได้หรอกไม่ได้ Witcher มานี่คือต้องขายให้ราคาดีเข้าไว้ครับ ไม่คุ้มไม่ได้20 บาทแล้วกันนะ แมลงสาบมาบุกห้องใต้ดินของข้า มันวิ่งผ่านไปทั่วตู้เย็น ตู้เก็บอาหารและเข้าไปในกระสอบข้าวเปลือกด้วยแย่ชะมัดข้าอยู่แบบนี้ไม่ได้ แมลงสาบอะครับ ถ้าแมลงสาบแล้วก็ ข้ามีสิ่งที่จะให้กับพวกมัน ข้าจะปรุงน้ำยาถึง2สูตรไว้ให้กับท่านเลยสำหรับแมลงสาบพวกนี้ข้าจะให้ท่านเลือก ก่อนอื่นนะข้าจะให้ท่านเลือก ยาไฟก่อนเอาไปเผาบ้านมันไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ ไม่ได้เหรอระเบิดข้ามีระเบิดให้ <laughs> อะไรอ่ะ แล้วท่านจะเอายาอะไรอ่ะฮะ แมลงสาบบุกห้องใต้ดิน แมลงสาบเหรอ ยาพิษไหมล่ะ เอาบอดี้สแลมไหมฮะ ยาพิษไหมล่ะเออโอ้โหอยากได้ยาพิษเฉย ต่อรองไม่ได้ด้วยโอเค ข้าหลงรักชายหนุ่มคนหนึ่งแต่เขาไม่รู้สึกแบบเดียวกัน นั่นทำให้ข้าแทบข้างตายข้าอยากได้น้ำยาให้ช่วยเอาชนะใจเขาได้เอ้ย อุบ้าเอาน้ำยาระเบิดไปรับรองเอาชนะใจก็ได้ <laughs> ไม่ได้อุตส่าห์ปรุงมาแล้วเอาน้ำยาล่องหนไหมเออลักหลับแม่งเลย <laughs> ไม่ได้เหรอ เด้งดึงล่องหนก็ใช้ไม่ได้ผลเหรอมีใครสักคนเกิดอุบัติเหตุในสวนดูสภาพแล้วไม่เหมาะคนขวัญอ่อนแน่ๆข้าอยากได้ดอกไม้และต้นหญ้าที่โตเร็วพอที่จะกลบเกลื่อนร่องรอยได้เดี๋ยวนะดูสภาพแล้วไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนแน่ๆเดี๋ยวอุบัติเหตุแบบไหนวะข้าอยากได้ดอกไม้และต้นหญ้าที่โตเร็วพอที่จะกลบเกลื่อนร่องรอยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลบเกลื่อนร่องรอย อุบัติเหตุแล้วไม่ใช่เหรอมั้ง เอาไปเลยเจ๊ข้าไม่อยากถามเยอะ โอ้แล้วดูค่าชื่อเสียงเรา-77แล้วนะ คนดีเหลือเกินกูเนี่ย เมื่อวานข้าเจอลูกหมาข้างถนนพอพามันกลับบ้านข้าก็เห็นว่าหลังของมันบาดเจ็บอยู่ มีครีมสมานแผลงั้นเหรอ เอานี่ไปไหมผิวหนังเหล็กกล้า หมาของท่านจะแข็งแกร่ง อันนี้ไหม น้ำยาเท่งดึงหมาของท่านจะกระโดดได้เป็นลูกชิ้นโกเด้ง เดี๋ยวจะเอานี้ดิ <laughs> กดตีนออกมาก็เดินหนีเลย คนที่ฆ่า ต้องเอาเป็นว่าคอยดูแลนะ เขาไปที่โรงอาบน้ำบ่อยมาก เขาบอกว่าไอ้น้ำที่นั่นดีต่อสุขภาพ ท่านมีอะไรที่ใส่ลงไปในถังน้ำแล้วจะให้ไอ้น้ำพวกนั้นไม่ค่อยดีต่อสุขภาพบ้างไหมเดี๋ยว <laughs> เป็นคนที่ต้องคอยดูแลเนี่ยนะ โอ้โห เดี๋ยวไอ้นี่มัน เอายาพิษไปดิอะ ต่อรองหน่อย มีอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพบ้างไหมเนี่ยนะ โคตรจำ นายเป็นคนตรงดี เพราะฉะนั้นข้าจัดให้ แดงเถือก <laughs> คือชื่อเสียงนี่คือแดงแบบแดงอึดอะแดงอึดเลย โอเคครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เรากลายเป็นพ่อค้าสาย dark ไปแล้ว <laughs> ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นยังไงก็กด Subscribe กดไลค์ติดตามกันไว้นะครับ แล้วว่าเราอาจจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะผมขอบคุณที่รับชมครับ